มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงพี่ย้อยถูกไล่รอบที่สอง หลังกลับจากให้ปากคำค่ะ บ่ายวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพระย้อย กลับจากไปให้ปากคำกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช กลับมาถึงวัดถูกเจ้าอาวาสวัดพระลาน บอกว่าถ้ามีกิจนิมนต์หลวงพี่ย้อยไม่ต้องไป เพราะไม่ใช่พระแล้ว เจ้าอาวาสอ้างว่าหลวงพี่ย้อยทำลายพระสงฆ์สร้างความแตกแยกในหมู่พระสงฆ์ด้วยกัน ขอให้พระย้อยออกจากวัดไป ทางวัดไม่ให้อยู่แล้ว หลวงพี่ย้อยก็เลยเก็บข้าวของออกจากวัดไปหาวัดอื่นอยู่นะคะ เพื่อที่จะศึกษาธรรมะ และคงไม่กลับมาอยู่ที่วัดเดิมอีกแล้ว ยังคงยืนยันว่าจะยังคงต่อสู้กับสิ่งไม่ถูกต้องในวงการสงฆ์ต่อไป และยังมีพระผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดที่มีข่าวลือหนาหูออกมาเหมือนกัน หลวงพี่กล่าวว่าตนเองอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดที่อยู่ในเมือง วัดบ้านนอกก็ยังคงต่อสู้เพื่อความถูกต้องได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ